เอายัง เอาหรือยังคะ
โอเค
เอาเลยค่ะ
อ่าเมย์เข้าเรื่องเลยค่ะ หลายคนมองว่าเมย์ยังตัดเจไม่ขาด เห็นโพสต์ให้กำลังใจกันอยู่เรื่อย
เออ
คือเราก็เป็นเพื่อนที่ดีต่อกันได้นะคะ เอาจริงๆแล้วก็ตอนแรกเป็นห่วงเขาอะก็กลัวแบบเออแบบเขาจะฟอร์มตกไหมอะไรอย่างงี้ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ก็เลยก็เลยอยากอยากให้กำลังใจเขาแล้วก็มันก็มีบางแมตช์ที่เขาแบบโทรมาแบบขอกำลังใจเราอะไรเงี้ย
อืม
อืม
ก็รู้สึกดีอะค่ะที่ที่ที่กำลังใจของเรายังได้ผลอยู่เพราะว่าเอ่อแมตช์ที่เขาแบบ FaceTime มาก่อนแข่งก็เป็นแมตช์ที่เขายิงได้
เป็นยังไงบ้างที่
อย่างรูปที่เราไปถ่ายหน้าอัฒจันทร์สแตนแล้วบอกว่าจะเป็น
อ๋ออันนั้นมันเป็นรูปเก่าอะค่ะ
แต่เราเอามาลงอีกทีนึงอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่แต่ว่าตอนนี้คือก็รู้แล้วว่าแบบไม่มีเราเขาก็โอเคเพราะเขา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 โอเคมากก็เลยแบบ
อืม
โอเคแล้วอะ
จริงๆได้ถามมันไปถึง FaceTime มาหาเราอีก
โอ้เขาก็แล้วแต่อารมณ์เขาอะจริงๆแล้วเมย์แบบเมย์ไม่เราไม่ได้โกรธเกลียดกันนะแล้วก็แล้วก็ยังเป็นกำลังใจให้เขาได้เสมออะไรอย่างเงี้ย
จริงเรากลัวมันยิ่งตัดไม่ขาดไหมครับ
อ๋อไม่ค่ะตอนนี้เมย์ happy มาก
อืม
อ๋อแปลว่า
happy
ตอนนี้
ตัดขาด
ในจุด
เมย์
แล้ว
ไหนอะครับพี่ครับ
ตัดขาดหมายถึงอะไรอ่ะคือคือความสัมพันธ์ของเรามันก็แค่เปลี่ยนสถานะอ่ะก็ก็ยังมีความรู้สึกดีๆให้กันเสมอตอนนี้ก็
แต่ก็คือไม่ได้รักกันแบบแฟนแล้วอะไรอย่างงี้ใช่ปะล่ะที่บอกว่าตัดขาดความ
อื
คือเรียก
ม
รู้สึกแบบนั้นแล้วอะเพื่อนแล้ว
ว่าทำใจร้อยร้อยเปอร์เซ็นต์แล้ว
ทำใจได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ละค่ะ
แสดง
อืม
คือเรียกว่า
ว่าเจอเจอหน้ากันได้ถ้าเจอ
ได้ค่ะพรุ่งนี้เขาสามารถเปิดตัวแฟนใหม่ได้โดยที่เมย์ไม่รู้สึกอะไรแล้ว
เฮ้ยจริงเหรอพี่
หมดหมดสิทธิ์
ทำไมมาถึงแข็งแรงขนาดนั้นน่ะ
เอ้าแล้วแล้วแล้วพรุ่งนี้เขาเปิดตัวเขามันทำไงพี่
สตรองขนาดนั้น
ไม่ทำไงเมย์ก็โอเคก็ดีใจด้วย
หรือมันเป็นเพราะข่าวที่มันมีแชทคุณป้าที่บอกว่าพี่เจมีแฟนใหม่แล้วเป็นเพื่อนนักฟุตบอลแนะนำให้อันนี้
อันนี้เมย์ไม่ทราบเลย
ไม่เกี่ยวไหมครับ
คือ หลังจากที่เมย์แบบเหมือนเหมือนฟุ้งซ่านอยู่พักหนึ่งย้ำคิดย้ำทำแล้วก็
เออ
แล้วก็แบบในใจแบบ คือแบบอืมมันเหมือนคนคนสติไม่ค่อยดีอะค่ะคือ
อืม
ปากก็บอกว่าไม่เอาไม่เอาแต่ก็นั่งรอคือเมย์ก็เป็นบ้าอยู่พักหนึ่งแต่ตอนนี้อยู่ดีๆเมย์ก็หายอะแล้วเมย์ก็หายมาได้หลายวันแล้วแล้วเมย์ก็รู้สึก
เออ อืม แต่พี่เจเขาก็ค่อนข้างที่จะปี๊ดเหมือนกันกับคุณป้าที่ออกมาแฉ
อ๋อ อันนี้ไม่ไม่รู้รอเขากลับมาแล้วไปถามเขาดีกว่าเนาะตอนนี้ไม่ขอไม่พูดถึงอดีตแล้วอะค่ะตอนนี้ไม่แบบ
ทุกวัน
ไม่ happy มาก
ยังคุยกันอยู่ไหมครับพี่
ทุกวันนี้ความถี่ในการคุยกันยัง
ก็เขาก็โทรมาบ้างถ้าเราว่างก็รับบ้างอะไรอย่างเงี้ยถ้าคุยดีก็คุยแต่ถ้าคุยไม่ดีหรือมากักกักเมย์ก็ด่า <laughs> เออ
เขาเขาได้คุยถึงว่าจะกลับมาคบกันหรืออะไรเงี้ยมีไหมพี่เมย์ในจุดนั้น
ไม่อ่ะก็แบบก็แบบเออก็มาแบบ แบบอาจจะคิดถึงมั้งเมย์ก็ไม่รู้เหมือนกันนะแต่ว่าตอนนี้เมย์โอเคอะค่ะ
แต่เขาไม่มีมาง้อแล้ว
เออเขางอ
เขาก็โทรมาบอกว่าไม่ได้มาง้อนะคิดถึง
เขาออกตัวขนาดนี้เลยเหรอออกตัวว่าไม่งอแล้วที
เออ ไม่ง้อแต่คิดถึงเงี้ยเหรอ
เมย์ก็ไม่รู้ว่าเขาแบบ
เอาในเซนส์เราเราคิด
อะไร
อะไรจุดแล้วเออ
ว่าเขาแบบเออปากเขาอาจ
เออ
เมย์คิดว่าเขาแบบ
จะแข็งหรือเปล่า
นอกจากเป็นนักฟุตบอลแล้วอาชีพเสริมอาชีพเสริมอาจจะเป็นวินมอเตอร์ไซค์ชอบกักอะไรอย่างเงี้ย
เอ
อื จริงได้บอกกัน
เออ
พอพอเขาอยากหยอดแบบเนี้ยเราแอบมีนิดนึงไหมเมย์ว่า
ไหมว่าให้
หวั่นไหวไหม
มันจะหวั่นไหวไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่อะค่ะ ตอนนี้เมย์ happy มากเลยอะเมย์อยู่ดีๆเมย์ก็หายอะ
เรียก
เราเมย์ก็ happy มากเลยอะเมย์รู้สึกดีกับชีวิตตอนนี้เมย์ปรับตัวได้ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้ว happy กับชีวิตโสด
เรียกว่าใจแข็งปิดตายกับเจแล้ว
โอ้โห อนาคตมันตอบอะไรไม่ได้หรอก แต่ตอนนี้เมย์ happy กับชีวิตโสดมาก เมย์ไม่พร้อมที่จะ กลับไปหาใคร แล้วก็ยังไม่พร้อมที่จะมีแฟนใหม่ ตอนนี้เมย์เมย์เมย์ปรับตัวกับความเป็นโสดได้ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วเมย์มีความสุขอืม
เขาโทรมากักยังไงบ้างคะ คือเขารู้ว่ามีหนุ่มๆมาจีบเราก็เลยแบบว่า
อันนี้เมย์ไม่ทราบค่ะเมย์แค่แค่ก็ก็เท่านั้นที่ที่เล่าให้ฟัง
แต่ส่วนตัวพี่เมย์ไม่รับรู้เรื่องเขาเลยถูกไหม
คือก็มีแฟนคลับพยายามแบบแคปนู่นแคปนี่ดูนู่นนี่อะไรมาให้เราดูตลอดอะไรเงี้ยแล้วก็แบบสงสารแฟนคลับที่เขานั่งรออยู่เหมือนกันแต่คือมันว่ามันเป็นเรื่องของแบบ
อืม
พรหมลิขิตเนาะเราตอบไม่ได้หรอกอนาคตจะเป็นยังไงแต่ตอนนี้เมย์โอเค
เออ
เมย์โอเคเมย์อยากให้คนที่รักเมย์แล้วเป็นห่วงเมย์แบบ happy ได้แล้วอะไรเงี้ยยังมีแบบ มีงานแปลกๆที่ติดต่อมาแบบนางเอก เอ็ม วี เพลงเศร้าอะไรเงี้ยเมย์ไม่รับนะคะเพราะว่าเมย์ happy แล้วค่ะ
เออ
อ๋อ
เราต้องเปิดใจให้กับหนุ่มใหม่ได้แล้วใช่ไหมครับพี่หรือว่ายังไง
เออคือตอนนี้มันก็มีคนพยายามเข้ามาบ้างมาแนะนำตัวบ้างอะไรเงี้ยเขาคุยเป็นเพื่อนเมย์โอเคนะแต่
อืม
จะให้มีแฟนเลยคือตอนนี้อืมมันไม่ไม่บอกตรงๆว่าไม่ได้อยากมีแฟนนะคะแล้วก็
อืม
กลัวกลัวการเลิกลาแล้วก็ไม่ได้มองหาความสัมพันธ์แบบกิ๊กกักอะไรอย่างเงี้ยแล้วอยากถ้าจะมองจริงๆก็อยากจะได้คู่ชีวิตแล้วอะไรอย่างเงี้ยฉะนั้นตอนนี้ก็
แต่ไม่
ถ้าใครเข้ามาคุยแบบไม่มากดดันไม่มาแบบต้องเป็นแฟนกันอะไรอย่างเงี้ยมาคุยเป็นเพื่อนไม่คุยแต่ถ้ามาเยอะๆเมย์ก็จะไม่คุยด้วยอะไรอย่างเงี้ย
แต่ไม่ถึงกับว่าเข็ดความรักไปเลย
ความรักเป็นสิ่งที่สวยงามแล้วมันทำให้เรามี point ในการดำเนินชีวิตค่ะก็ เออตอนนี้มันเป็นช่วงที่เราเอาความรักที่ให้คนอื่นนะกลับมารักตัวเองตอนนี้ถือว่าร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วแหละแต่ยังอยากโสดอีกแป๊บหนึ่ง
ครับ
แล้วก็สัญญาว่าคนต่อไปเมย์จะรักให้ได้มากกว่าคนที่เมย์เคยรักทุกคน
แบบนี้จะเลิกดูบอลไหมครับพี่
ไม่เลิกค่ะไม่เลิกดูบอลเมย์ยังเชียร์ทีมชาติไทยเสมอก่อนเมย์เป็นแฟนเขาเมย์ก็เชียร์
อืม
ตอนนี้เมย์เลิกแล้วเมย์ก็เชียร์กับเขาเป็นคนเคยรักเราก็ต้องยิ่งเชียร์ฉะนั้นเรามีความรู้สึกดีๆให้กับแฟนเก่าทุกคน
อืม
เมย์ก็รักทุกคนรักได้ในทุกสถานะแต่ตอนนี้เมย์ขอรักตัวเองก่อน
เออ
อย่างเวลาที่เราลงแข่งทุกชนะทุกนัดเนี่ยเราก็ยังตามเชียร์เขาอยู่ใช่ไหมคะ
แล้วก็ ค่ะ ถ้าว่างก็เชียร์นะก็ยังแอบเชียร์อยู่แต่บางทีแบบพอลงเยอะๆแล้วมันมีดราม่ารำคาญเหมือนกันเราก็เลยรู้สึกว่าโอ๊ยไม่ลงแล้วดีกว่า
เออ
แสดงว่าต้องระวังตัวมากขึ้นใช่ไหมพี่เมย์ที่แบบจะพูดได้ถึงเขา
อะไรเงี้ย ไม่หรอกเมย์ก็เป็นตัวเองอยู่เสมออะทุกคนก็น่าจะรู้ว่าเมย์แบบอยากทำอะไรก็ทำอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่มันไม่สบายใจเมย์ก็จะไม่ทำ
เมย์เมย์
อ่ะต่อค่ะ
ค่ะ
เออเมย์กลับมา follow ไอ จี
ตอนนี้
ยังอะค่ะ เดี๋ยวอยากฟอก็มาฟอค่ะ แต่ถ้าฟอแล้วมันจะมีดราม่าไหมอะเออ ก็เดี๋ยวเดี๋ยวดูอีกทีหนึ่งตอนนี้เมย์เมย์ถ้าไม่กลับไปฟอแล้วเดี๋ยวคนจะคิดว่ากลับไปดีแล้วไม่มีใครจีบนะอะไรอย่างเงี้ย
เออเออ
เอ้ยแต่เธอก็แท็กหาเขาไง
เออก็หา
ใช้วิธีการแท็กเอาแทนใช่ไหม
ไม่ต้องแท็กหรอกเพราะว่าก็ไม่ได้หายไปไหนอะถ้าเขาอยากได้กำลังใจก็โทรมาได้แล้วก็ยังยังให้เสมอ แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่ไม่มีคนใหม่ก็อย่าโทรมาเพราะว่าเดี๋ยวเขาจะเข้าใจผิด
ให้เวลาอีกนานไหมคะสำหรับเขาจะมากักอย่างนี้อีกนานไหมคะ
ตอนนี้ก็กักได้อยู่เพราะยังไม่มีใคร <laughs> แต่ถ้ามีเมื่อไหร่อย่ามากักนะคะ
โอ้
เออ
โอเคขอบคุณพี่เมย์ค่ะ
โอเคขอบคุณค่ะ
No.